แล้วก็งอกงาม
อ่าหลังจากที่เราต่อ ต่อท่อเสร็จแล้วครับเราก็ ทำการทดลองครับเปิดทดลอง ไปครับ ไปดูกันระบบท่อเราจะออกยังไง มาซึมนิดนึงเลยครับโอ้ย
มันพร้อมเดี๋ยว น้อยไม่ไปเลย
เริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
นี่แล้ว โอ้ย ขันคิวก็แห้งดันหน่อยเด้อคิว สายยางมาต่อ
เริ่มไกลขึ้นแล้วครับเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ทดลองต่อสปริงเกอร์ หนึ่งนิ้ว อันนี้เราลองก่อนแถวแรกครับหนึ่งสองสามสี่หัวระยะห่าง สี่ท่อน พี วี ซี ก็สิบหกเมตรครับท่อนละสี่เมตร สี่ สี่ สิบหก
งามหมดแล้วเหรอ
นี่ครับนี่ช่างช่างโอ๊ตครับ มาจากบางพลีเลยแล้วก็นี่ นาสมโพธิครับเจ้าของฟาร์มตาเสริมฟาร์มกาฬสินธุ์ครับ วันนี้มีโอกาสกลับบ้านมาทำระบบน้ำแล้วก็เถียงนาน้อย ให้ตาสมโพธิครับ นี่ ท่อเมนท่อเมนเนี่ยสองนิ้วท่อเมนเนี่ยสองนิ้ว สองนิ้วแล้วก็แยกสามทาง ขึ้นมาหนึ่งนิ้ว
สวดน้ำไหม
ใส่เข้ากับเนี่ย นี่ครับข้อต่อ จะเป็นข้อต่อเกลียวนอกหนึ่งนิ้วเนี่ย ใส่สปริงเกอร์หนึ่งนิ้วเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวรอกาวแห้งเราจะลองดู ไอ้ตัวนี้เป็นตัวปิดหัวปิดหัวสองนิ้วเนี่ยอุดไว้ไม่ให้น้ำไป ปิดเริ่มต่อไปที่อื่นแล้ว อนาคตจะต่อก็ค่อยมาเลื่อยตัดต่อต่อตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อย ระยะห่างแต่ละหัว สิบหกเมตร แล้วก็ จากแถวนี้ห่างไปนู่นก็สิบหก ก็จะเป็นระยะห่างเท่ากันเลยแต่ละหัว สิบหกเมตรสิบหกเมตร แล้วเวลามันยิงน้ำ ตรงนี้ไปถึงนู่นถ้าแรงดันพอนะมันจะตกประมาณ แปดถึงสิบเมตรก็จะชนกันพอดีถ้าแรงดันพอนะ เดี๋ยวเราจะลองกับปั๊มซัมเมอร์โซลาร์เซลล์ของเราว่า แรงดันมันจะพอได้แค่ไหนถ้าไม่ได้ก็ค่อยหา ปั๊มแรงดันสูง สักสองสามแรงมาใส่ดูครับ อันนี้เราลองก่อนหนึ่งแถวครับ เรียบร้อยเดี๋ยวถ้าสมบูรณ์แบบเรียบร้อยอย่างเดี๋ยวมาถ่ายรีวิวอัปเดตให้ดูทีนึงพอดี ลางานมาได้ไม่กี่วันครับ นี่ อันนี้ก็เป็น โค้งนะครับโค้งตัวสุดท้าย ในแถวสุดท้ายไปนู่นก็จะมีอีกหนึ่งแถวตรงที่ปักหลักไม้ไว้นะครับ แล้วก็แนะนำนะครับให้ใส่บอลวาล์ว แต่ละแถวเนี่ยให้ใส่บอลวาล์วไว้เพราะว่าเผื่อ แรงดันน้ำเราไม่พอเราก็จะปิดเปิดทีละแถว เข้าห่มก่อนเข้าห่มก่อน ให้กาวให้ ให้กาวมันแห้งครับเราจะลอง นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น ท่อเมนสองนิ้วนะที่เราจะขุดฝังไว้ แล้วก็ใส่บอลวาล์วแยกไปฝั่งนู้นหนึ่งตัว แล้วก็บอลวาล์วแยกฝั่งนี้หนึ่งตัวเผื่อจะเปิดทีละฝั่งนะครับ ให้ใส่บอลวาล์วเผื่อไว้เลย อันนี้เราก็จะ เราจะทำการปิดบอลวาล์วฝั่งนี้เพื่อจะลองฝั่งนู้นนะครับ ปิดฝั่งนี้ให้ออกฝั่งนู้น ปัญหาที่เรากลัวตอนนี้คือว่าแรงดันน้ำของ submerse เราอาจจะไม่พอ นี่ครับ อันนี้หมุนง่ายอยู่ อันนี้เราปิดนะน้ำน้ำน้ำจากนี้ครับ นี่ เดี๋ยวรอกาวแห้งสัก ห้านาทีแล้วก็เปิดลอง
ตัวนี้เปิดง่ายตัวนี้เปิดง่ายอยู่ใช้มือได้อยู่
มันไม่อยู่
แต่ตัวใหญ่นี่
อ่ะเดี๋ยวเรารอครับสักพักหนึ่งเราจะลอง
เห็นไหม
ลองเปิดระบบน้ำเดี๋ยวรอให้กาวแห้งแป๊บนึง
อ๋อน้ำนะ เห็นปลาลอย
เห็นปลาสวายไหม
เห็นสองตัว
อ่าตัวนี้มาฟัง
เมื่อเช้าได้มาสองตัวครับ
อ่าตัวมาฟังกันเริ่มพักตัวมันให้พอถึง
เสียงแล้วให้งอกงามเลย
อ่าหลังจากที่เราต่อ ต่อท่อเสร็จแล้วครับแล้วก็
อันนี้เปิดไหมนะ
ทำการทดลองครับเปิดทดลอง
ง่ายอยู่
ไปครับ
ไม่
ไปดูกันระบบท่อเราจะออกยังไง
ตอนนี้ ไประบอกเปิดระบอก
ไปแล้ว
โอ้ยเปิดดู
เปิดแล้วน้ำไหลมาแล้วให้มันเต็มท่อก่อน
โอ้ยมันเต็มหันเต็มสีดัน
ให้มันเต็มท่อก่อนแล้วมันดันกันเอง
เต็มดันเลยนะ
เดี๋ยวมันหาทางออกเอง ครับลองครับลองลอง
มันเสียงถอยคนนี้เหรอที่ตัวนั้นเหรอ
หัว
ต้องไล่ก็ไปคุณดันไปเสียให้เหรอ
มันจะไล่ดันกันไปแล้ว
ขุดเสียง
มาละ
เดี๋ยวเริ่มขึ้นแล้ว อันนี้สปริงเกอร์แล้วครับ
ไม่ได้หรอกเพราะมันนำออกแห้งอยู่
โอ้ยไปยุ่งยุ่ง เยอะไปเยอะ ให้ให้รอให้น้ำเต็มท่อครับผม
นี่ตอนนี้เขาต้องลบด้วย น้ำ จุดจุด
อ้าวรั่วซึม
อ๋อเริ่มมาครับเริ่มมาเริ่มมาแล้ว
ตัวตัวมันอย่างนั้นอัดซุ่มเด้อพวกนั้นเนาะ
ไม่เป็นไร
ฮะ
มันซึมนิดเดียวเองครับไม่เป็นไร
ซึมบ่ มันท้อมันจะมันจะน้อยไปเลย
เริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
มันมือแล้ว
โอ้ย ขันฟิวก็แห้งดันหน่อยเด้อขันฟิวคนนี้
สายยางมาต่อ ที่สายยางมาต่อยางรถนะ
มันดันมันก็แห้งคือ นี่นี่มันต้องฟิวตัวนี้ก็ได้ผมว่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหัวสองแล้วหัวสองแล้ว
บ่สายยางรถเดี๋ยวสายยางมา
เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่ม ไปยังไปยังไปยัง เริ่มแล้วคุณคุณหัวสองแล้วคุณเลยค่อยดันไปเรื่อย โอ้ตอนนี้แดดมันมีเมฆ มีเมฆมีเมฆ
โอ้เดี๋ยวแล้ว
อันนี้ครับเริ่มไกลขึ้นแล้วครับเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
นี่แห้งแห้งเลย
เริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
นี่สายยางรถตัวนี้เดี๋ยว
เริ่มไกลขึ้นแล้วครับ เริ่มเริ่มแล้วครับเฮ้ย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 
โอ้ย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 
เฮ้ย ตลอด
แห้งแห้งเนาะ
รถตลอด
โอ้ยังน้ำรถ
โดนตลอดนะผม
โอ้
ว้าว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 
ไม่หมุนนะไม่หมุนนะ มันหมุนไหมเนี่ย
ได้อยู่ได้ได้ได้
สุดสุดยอดนะผม
นี่มันหมุนเลย
สุดยอดครับผม
โอ้ยได้อยู่เนี่ย
โอ้สวยงามครับนะโอ้นี่นะเฮ้ยภายในภายใน ว้าวสวยงามครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ดีใจดีใจขนลุกเลยขนลุกเลยขนลุกเลยครับขนลุกเลยครับ
โอ้ยเห็นน้ำแล้ว
ดีใจครับผม สำเร็จแล้ว
เออแห้งอยู่สิ
สำเร็จแล้วครับขนลุกเลย ตลอดเปียก
โอ้เอาเดี๋ยว
เอ้
มามาต่อมา
ใส่ใส่ลูก
สำเร็จแล้วครับสำเร็จแล้วครับ
เอา
เออได้ สำเร็จแล้วครับผม
โอ้แห้ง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 โอ้
โอ้ดียันนั่นเนี่ยเนาะ
พอดพอดี
อันนี้ต้องแรงกว่านี้ต้องแรงกว่านี้
กำลังดันครับเล่นโอ้ดีว่าก็สิดันเล่นดัน
มันต้องแรงกว่านี้
แดดเลย แดดความเลย
อันนี้เริ่มแรงเรื่อยๆแล้ว
โอ้ยการอยู่
งามเลย
สุดยอดครับผม
ใส่ได้เบิดต่อต่อได้เบิด
โอ้ยหอดพุ่นเลยพุ่นน่ะหอดอยู่
แปดเมตรพอดีมาแปดเมตรสิบเมตร
เออหอดพุ่นไม่ค่าพอดี
สำเร็จแล้ว
เย้
อันนี้เฮามาเฮ็ดตัวนี้ให้มันดีๆบัดนี้ พยายามเฮ็ดให้มันแน่นนะโอเคแล้ว
เห็นแล้วก็หายเหนื่อยครับ
เอาคือเท่แท้สัว
ฮะ
คือเท่
ไอ้ปลูกผักประเทศใส่ดี
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปเร็ว
เอ
ปลูกผักนี่บ่ต้องหดนะครับเนี่ยเนี่ย
อ เลี้ยวบ่ได้เลี้ยวสูนเลี้ยวแล้วเฮาซ้ำนี่น่ะ
บ่แม่นปลูกผักนี่บ่ได้ใส่ยางเด้อ
เอออีหลี
นั่งเมืองนี่เปลือกนั่งอยู่ ที่เถียงอยู่
แต่ลงยังมันขั้นบ่ลงบ่ถือมองคำขาพี่โลด
สวยงามครับผม
เดี๋ยวระวัง
โอ้ยยังยังเลย
สวยงามเลยมันจิ๋วเลยครับ
ต่อไปจะได้ทำที่ลงความพุ่นแหละ
บ่เป็นแดดแดดมันแดดค่อยมัน
เพราะครับมันแดดดีๆมันก็แห้งพอดี
ไม่รู้หลุมอยู่ตรงไหนเนาะ
กับพยายามเดี๋ยวมันคิวกับคิวหลายหมองกันอ่อนลง
ตัวหาอะไรมัน
อืม
แห้งกัน
ถ้าขอตอมันเลยนะครับ มันเขาออกจากหนามันออกจากบางไง
เอาคือ
บอกเขารอบหลังตัวเอา
เท่ปะ สวยไหม
โอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เพิ่งเสร็จนะเนี่ย
นี่
ทันพอดีเลยนะ
เอาคือ
มานะมานะมา
ถ่ายรูปทันนะ
คือดีแท้สู
มานะมานะ
อ้าว
เอาคือบ่เห็นหน้าเห็นตา เห็นอยู่บ่
สำเร็จแล้วครับผมยกมือยกมือยกมือ
โอ
สำเร็จแล้วครับ
้
เยี่ยม เยี่ยมเข้ามาเข้ามาเอามา
เขาเนี้ยเห็นไหมนะ
เยี่ยมเข้าไป อุตส่าห์มาถ่ายรูปไปดิ
เดี๋ยวเรียนโครงการเรียน
เอามา
เอามาตั้ง
เอาคือเฮ็ดได้ไวแท้
สำเร็จแล้วครับผม
ไม่ใช่ข้ามาถ่ายคลิปมาถ่ายเหี่ยวด้วยเลย
ไม่ไวหรอก ไม่ไวหรอกอุ้ยระวังนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมาเดี๋ยวเราจะ
บ่
<laughs> น้ำน้ำโดนตลอดครับ
เปียกกัน
เออ
สำเร็จแล้วครับผม
น้ำมา
เอ้ยอยู่กับ
เยี่ยม
สุด
น้ำแล้ว
เอ่อ
ยอด
ชุ่มช่ำชุ่มช่ำอ่าพ่อไปหนีไปที่นี่เลย
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเนี่ยครับผมสำเร็จ เปียก
น้ำมาแล้ว
ตลอดถึงถึงหน้าโฮดเปียกมาเลย
เปียกก็เครื่อง
มันก็ดันขึ้น
เร็วๆ
เย็น
ขึ้นแล้วนะ
ยันหนัดเร็วๆน้ำจะมา
มันเริ่มกระแทกแล้วมันมัน
มามา
หนีเลย
มันแห้งแห้งมันมันอัดได้แล้ว
แดดแดดแดด
ต้องรอดมันก็ได้นี่รอดปองมัน
เอามันมาฮอดทีละสิ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ลูกก็ก่อน
อาแต่ตัวนั้นน่ะเพิ่นยังบ่ไปใส่เด้
ตัวตัวตัวเทิงตัวเทิงนะบ่
นี่นี่ตัวแรก
เอารถต้นก่อน
ตัวเทิงก็บ่ไป
บอกเป็นตามนะทิ้งแข็ง
เอาไปอยู่ไปค่อยๆไปค่อยๆไปอยู่ไปอยู่ไปค่อยๆครับ สำเร็จแล้วครับผมมีน้ำแล้วแปลงหญ้าเรา สำเร็จแล้ว
อ๋ออย่าไปมัน อยู่ที่เอามาใส่กับลง
สำนีแล้วสำนีแล้วให้มันค่อยๆหมุนสิเนาะ
ค่อยหมุนค่อยหมุนแห่งดีมันหมุนหลอด
แห้งดีมันจะเปียก
ตัวนั้นมันมันก็บ่อยากไปปานใดน่ะ
อ๋อ เสร็จเรียบร้อยครับผม อันนี้ทดลองต่อแถวเดียวนะครับแถวแรกก่อน ระบบน้ำสปริงเกอร์ หนึ่งนิ้วท่อเมนสองนิ้วนะครับใช้ร่วมกับ ปั๊มซับเมอร์สโซล่าเซลล์สองนิ้วสองแรงครับแผง mono half cell สี่แผงครับผม ระยะห่าง จากหัวนี้ไปหัวนู้นก็สิบหกเมตร ตีว่าท่อ พี วี ซี สี่ท่อนนะครับ ก็แรงใช้ได้อยู่นี่แดดไม่เต็มที่นะ ท่อเมนเราใช้ท่อสองนิ้ว สี่ท่อน ก็พอดีสิบหกเมตรนะครับสำเร็จเรียบร้อย แปลงหญ้าตะเสริมฟาร์ม จังหวัดกาฬสินธุ์ของน้าสุโพธิสารพัฒน์กับ นายปริญญาเขาเขียวจรครับเรียบร้อย สวยงามมาก สวยงามสวยงามใช้ได้ครับ ถึงและจะไม่ไกลมากก็ถือว่าโอเคอยู่พอได้อยู่ ถ้าแดดดีๆน่าจะยิงไกลถึงนู่นถึงยางนาถึง ต้นยูคาข้างหน้านะครับ ก็ พอดีลางานมาได้ไม่กี่วันครับก็ ทำเถียงนาน้อย
สำหรับคลิปนี้นะครับ
สองวันแล้วก็
ก็พาทุกท่านมาชมการใช้
ต่อให้อีกประมาณครึ่งวัน
ปั๊มซับเมอร์สโซลาร์เซลล์ขนาด สอง นิ้ว สองแรงนะครับ
เอาหนึ่งแถว
ใช้ร่วมกับแผง
จะค่อยๆไปเงี้ย
สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่ แผง
ถ้าอยู่ต้นๆจะแรงหน่อย
ใช้ดันหัวสปริงเกอร์ขนาด หนึ่ง นิ้ว สี่ หัว เราจะเปิดทีละแถวนะครับ ระยะห่างแต่ละหัว ห่างกัน สิบหก เมตร หรือว่า ท่อ พี วี ซี สี่ ท่อนนะครับ ท่อนละ สี่ เมตร สี่ สี่ สิบหก นะครับ ก็เรา ถ้าแดดดีๆจะจัดเนี่ยความแรงใช้ได้เลย แต่ละหัวจะยิงไปชนกันพอดีครับ จะจะ มีชนกันแล้วก็เลยไปอีกฝั่งหนึ่งนิดนึงก็พอดีชุ่มชื้นพอดีนะครับ สำหรับหลายๆคนที่บอกว่าการใช้ submerse แล้วดันสปริงเกอร์โดยตรงเลย อาจจะทำให้ปั๊มเสียหายได้
ปรับ ปรับให้มันตี
เอ่ออันนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับ เพราะว่าจากที่ถามหลายๆคนบอกบางคนก็บอกว่าใช้ได้
ยิงไกลยิงใกล้
แล้วก็เคยใช้มาหลายปีแล้ว บางคนก็บอกว่าใช้ไม่ได้นะครับสำหรับทางสวนเองก็จะพยายามเก็บข้อมูลและอัปเดตให้
นี่เราจะปรับให้มัน
กับทุกท่านได้ชมนะครับว่าการใช้
ตีถี่ๆนะครับ
submerse โซลาร์เซลล์เนี่ย สูบบาดาลที่มาดันโดยตรงเนี่ยมันจะใช้ได้แล้วปั๊มจะพังไหมนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ
อ่า
ส่วนปัญหาที่เจอ
เสร็จเรียบร้อยครับผม
ที่เจอเลยครับในการทำสปริงเกอร์ แถวแรกเนี่ย
เอา
ก็คือหัวสปริงเกอร์มันจะไม่หมุน ฝืดแล้วก็หลุด ปัญหาสาเหตุวิธีแก้
รถรถรถ หัวหลุดหัวหลุดหัวหลุด
เดี๋ยวเราทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับผมยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยครับผม ขอบคุณครับ